เอิ้นแหน่
พ่อไปโรดเป็นพ่อเอกไหม ไปเอาไอ้นั่นน่ะ
เขาบอกแล้วอะไรล่ะ
เอาลงมาสาม
นี่ไงพ่อเอก
เอากุญแจไว้เลยพ่อ
<laughs>
พ่อเอากุญแจไว้เลย
แม่กินไหมไก่
ไม่เอาจะเอาสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์
หมอนอิง
แค่นี้แหละแม่
เอาไปติดไหน
แต่ที่หลังจะเจอไปที่นี่หยัง
เอาก็จะได้ไปฝากไว้ให้พี่
เป็นที่ระทึกเหรอ
เอาไว้ให้พี่
พี่ชาย
อยู่ใส่
เขาไม่ได้อยากได้แล้วล่ะเขาไปชอบคนใหม่แล้ว
ไปสิใครคิดว่าไปแล้วสบายใจไปเลย
หมายถึงหนูน่ะเขาไม่ได้อยากได้สติกเกอร์หนูแล้วเขาไปชอบคนใหม่แล้ว
อ๋อ โทรมาจมมุมมุมอยู่
โอ้มวนเด็
บอกินหอนเมีย
สมหนัก จะดูไร
อะไรอะไรก็มีแต่เมีย
อย่าจื้อ
นี่ก็ได้ว่าง เฮ้ย ยับมาอย่างนั้นกันนี่ <laughs> อุตส่าห์ตูดมันมองนี่ว่างยิ่งนะตูดมาเฉยอยู่
แต่คงไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องถือมากินอยู่จ้ะ
เปิดเลยเขากินเขาจะกิน
บอสนี่แม่แกกินแล้วนี่แม่ แกกินแล้ว
อ่ะเธอว่าไต้หวันหรือว่าเกาหลี
เดี๋ยวมันก็จะหาย
ไม่ใช่จีนแน่
คนมาอยู่ไทยแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
คนมาติดไทยแล้วล่ะ
เงยขึ้นแน่ เงยพัดลมขึ้นแน่หงายพัดลมขึ้นหน่อยค่ะ เออ แม่
ขึ้นไลฟ์พ่อ เงยข้างโพด เงยหน่อยนึง
รู้จักเงยไหมหงายเงยขึ้นแน่
คอยว่าคือคิดว่าเงย เงย
ว่างนี่ว่างว่าง
ในใจหรือว่าหมองเนี่ย
มองนี่
แม่นเงย เงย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 
นั่นเห็นบอสเจ้าหน่ะก็ตูดตูดตูดมาได้แบบนี้ มาอย่างอันนี้
เจ้าก็หลายมาตรฐานแท้
บ่เป็นคนของใจนะอย่าบัง โอ้นอแฟนคงสุขแสนดืดดื่นรู้ไหมนอว่าเมียเก่าของเจ้านั้นลืมแค่มายืนซึมฟังเสียงสะอื้นก็สั่งจะอยู่
เอาไปโลดเอามาไว้เลย
เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะควันเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า
เดี๋ยวกับสิได้แล่นหา นั่นแหละถูกแล้ว มันย่างดูโพดกุญแจ
แล้วก็เปิดออก แล้วก็ตั้งไว้ เอาถุงไว้สำรองนะคะ
มันย่างดูโพดมันมีขาแหมก็เลยเอามันล็อกไว้
มันมีล่อ มันมีล่อ
ย่างดู
มันให้ก็ขายอีกทีหรอก
มันให้กว่าคายมันเป็นล่อ
ย่างอยู่เบิดขึ้นหนึ่ง
กลางเลย
มาโทรกินเลยบอ
ไม่ต้องเผื่อหรอกถ้ากลางเขาก็จะนั่ง ถ้าไม่กลางเขาก็ไม่นั่ง
สองวันมันได้เท่าไหร่ ได้สด
อยากกินขนมจีนเนาะ
ฮะ
ขนมจีนมาใส่
แต่ว่าป้าดาสั่งไว้ให้อยู่
อะไร
ขนมจีน
ไม่ตอนนี้แหม่
อ๋อ
ว่าว่า ว่า ว่า บ่พ่อแม่จ้าพี่โต้ง บ่มีสีแรก ไปแลกหนางานเด้อ แลกหนางานเด้อพี่โต้งเด้อ แลกตังค์
หานาทีกว่าแล้ว
แล้วพ่อสองพัน
เลขออกยังสิบอก
สองพันนี่ของพ่ออะไรวะ
เลขออกแล้ว
กำลังใจแม่เอฟ แม่เอฟพีหนึ่งพัน
อ้าว
ห้าห้าเก้าหนึ่งสี่ห้า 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 เก้าหนึ่งสี่ห้า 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 สี่ตัวตรง เอาว่ามาปะนี่ คลิปได้บ่ หารสองเด้ออุตส่าห์นั่งฟังให้นี่นี่หารสองเด้อตกนั่งฟังไงนี่ อ่าพ่อไพโรจน์ว่ามาเลย พ่อไพโรจน์ว่ามาเลยวันนี้
อะไรอ่ะ กี่สิบบาท
อ้าวอ้าวอ้าวเออโซ่โย่เออกระบอกของท่านเนี้ย <laughs> ทางอื่นไม่รู้แต่ว่าของเราต้องโอเคเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมฝากกดไลค์ก็แชร์กันตามช่องซุปเปอร์พลเอาไปแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกระจกซ่อนเราดราม่างอนเบียร์เทียบนะคะด่ามากูด่าสวนนะจ๊ะไม่สนใจด้วยนะ
แม่หน่อยอาจสิบ่บอกใครแต่พี่หมอนถ่ายคลิปหลังรถลง
เออ แมน คือบ่มี หมอนลงของอะไรอ่ะ ฉันเปิดเห็นอยู่ไหน